สวัสดีค่ะ อาร์มจาก Nano Electric Product นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงตัวของสวิทซ์และเต้ารับในแบรนด์ Nano ค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น Classic Series และ Urban Series ก่อนอื่นนะคะ อาร์มจะขอพูดถึงบริษัทก่อนนะคะ บริษัทของเราคือบริษัทบางบอนพลาสติกกรุ๊ปค่ะ ก่อตั้งมานานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ เป็นผู้ผลิต ส่งออกแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าประเภทของงานพลาสติก แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ของ Nano Electric Product ค่ะ ตัวเม็ดพลาสติกของเรานะคะ ก็ใช้เป็นเม็ดพลาสติกมือหนึ่งทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พนักงานของเราจึงสามารถควบคุมเรื่องของมาตรฐานคุณภาพและก็ความสวยงามได้อย่างแน่นอนค่ะ เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า สอง ซีรีส์นี้แตกต่างกันยังไงสำหรับรุ่น Classic Series นี้นะคะ จุดเด่นที่ทำให้เขาขายดีก็คือเข้าสายได้ง่าย พลาสติกเกรดไม่ลามไฟ ปลอดภัยผ่านมาตรฐานมอกและที่สำคัญนะคะ สามารถใช้ประกอบร่วมกับแบรนด์อื่นได้ด้วยค่ะ และรุ่น Urban Series เป็นรุ่นและขนาดที่นาโนผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะ มีจุดเด่นของสินค้าคือวัสดุที่แข็งแรง มีความทันสมัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ luxury เอามากๆเลยทีเดียวค่ะ และหากสนใจอยากชมตัวอย่างสินค้า สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมที่ขึ้นอยู่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ไลน์ Official และ nano product dot com ค่ะ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อที่จะได้ไม่พลาดใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้อาร์มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย